Ak car review ยินดีต้อนรับกลับมาสู่การรีวิวรถยนต์คันใหม่ล่าสุดที่หลายคนกำลังจับตามองอย่าง Toyota Prado สองพันยี่สิบหก SUV สายลุยระดับพรีเมียมที่กลับมาครั้งนี้พร้อมความสดใหม่ ดีไซน์ที่ดุดันขึ้นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าเดิมและงานออกแบบภายในที่ใครเห็นก็ต้องประทับใจ โดยเฉพาะพื้นที่ภายในห้องโดยสารห้องนอนห้องน้ำเสริมสำหรับรุ่นตกแต่งพิเศษ และห้องคนขับที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดทำให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่รถสำหรับขับเท่านั้นแต่เหมือนเป็นบ้านเคลื่อนที่ที่สามารถเดินทางไปได้ทุกที่อย่างแท้จริง วันนี้เราจะพาไปชมกันแบบละเอียดทุกมุมเหมือนคุณได้นั่งสัมผัสอยู่ภายในจริงๆ เริ่มจากภาพรวมของดีไซน์ภายนอก Toyota Prado สองพันยี่สิบหก เปลี่ยนโฉมใหม่ให้ความรู้สึกแข็งแรง บึกบึนและทันสมัยกระจังหน้าใหม่แบบทรงเหลี่ยมไฟเลดที่ปรับแสงอัตโนมัติล้ออลลอยขนาดใหญ่และเส้นสายตัวรถที่คมชัดกว่าเดิม ช่วยเสริมบุคลิกที่ทั้งเท่และภูมิฐานแต่สิ่งที่ทำให้รถคันนี้โดดเด่นกว่ารถ เอส ยู วี ทั่วไปคือความสามารถด้านความสะดวกสบายภายใน ที่ออกแบบให้เหมือนคุณกำลังเดินทางด้วยห้องพักส่วนตัวบนล้อ เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในคุณจะสัมผัสถึงบรรยากาศพรีเมียมอย่างชัดเจน วัสดุหุ้มเบาะแบบหนังคุณภาพสูง ผิวสัมผัสเนียนลายเดินได้ประณีตทุกจุดในห้องโดยสารถูกให้ความสำคัญทั้งรูปลักษณ์ การใช้งานและความทนทานแผงคอนโซลหน้าออกแบบให้มีมิติและหรูหรา พร้อมจอขนาดใหญ่ที่รองรับทุกการใช้งานตั้งแต่ระบบนำทางระบบเชื่อมต่อไร้สายไปจนถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดมากขึ้น สิ่งที่หลายคนอยากรู้คือเรื่องห้องโดยสารและพื้นที่ภายใน Prado สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้กว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อน รองรับการเดินทางระยะไกลได้ดีมาก เบาะนั่งทั้งสามแถวถูกปรับปรุงให้รองรับสรีระดีขึ้น เบาะแถวสองกว้างขึ้นอย่างชัดเจน ทำให้ผู้โดยสารนั่งได้สบายโดยไม่รู้สึกอึดอัด และยังสามารถปรับพนักพิงเอนนอนได้ตามต้องการสำหรับเบาะแถวสามก็ใช้งานได้จริงผู้ใหญ่ขึ้นไปนั่งได้โดยไม่ลำบากเหมือน เอส ยู วี หลายรุ่น สำหรับรุ่นตกแต่งพิเศษที่มีตัวเลือก ห้องนอน ภายในรถถูกออกแบบสำหรับคนที่ชอบเดินทางไกลเป็นหลัก พื้นที่ด้านหลังสามารถปรับเป็นเตียงนอนแบบเต็มพื้นที่ นอนเหยียดได้จริงรองรับได้ หนึ่งถึงสอง คนขึ้นอยู่กับรุ่นเตียงปูด้วยฟูกแบบหนาวัสดุนุ่มพิเศษมีระบบไฟเลดปรับแสงได้หลายระดับสร้างบรรยากาศผ่อนคลายเหมือนอยู่ในห้องพักส่วนตัวนอกจากนี้ยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี เต็มรูปแบบติดตั้งตู้เก็บของขนาดเล็กและหน้าต่างแบบม่านบังแสงเพิ่มความเป็นส่วนตัว แม้จะจอดรถพักในพื้นที่ที่มีแสงมากก็ยังหลับสบาย ในส่วนของห้องน้ำที่เป็นออปชั่นเฉพาะรุ่นสุดพิเศษ เป็นสิ่งที่ทำให้ Prado สองพันยี่สิบหก แตกต่างอย่างชัดเจนแม้จะไม่ใช่ห้องน้ำแบบเต็มรูปแบบขนาดใหญ่ แต่ถูกออกแบบเป็นห้องน้ำแบบแคปซูลกระทัดรัดสำหรับการใช้งานฉุกเฉิน มาพร้อมชักโครกแบบพิเศษที่สามารถเก็บของเสียด้วยระบบดูดสุญญากาศปิดผนึกกลิ่นได้อย่างดีและยังมีอ่างล้างมือขนาดเล็กพร้อมก๊อกน้ำแบบประหยัดน้ำ เหมาะสำหรับนักเดินทางสายแคมปิ้งหรือคนที่ต้องขับรถทางไกลนานๆที่อาจไม่สะดวกหยุดตามปั๊มบ่อยครั้ง ถือเป็นไอเดียที่ตอบโจทย์มากสำหรับสายท่องเที่ยว ต่อมาคือส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ขับ ห้องคนขับ หรือพื้นที่ control ถูกออกแบบให้มีความทันสมัยและใช้งานง่าย อินเทอร์เฟซดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลที่แสดงข้อมูลครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการขับระบบความปลอดภัยระยะทางหรือสภาพรถชุดพวงมาลัยหุ้มหนังที่จับถนัดมือ มาพร้อมปุ่มควบคุมครบทุกฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นระบบความบันเทิงระบบโทรศัพท์หรือระบบผู้ช่วยขับขี่ นอกจากนี้ Toyota Prado สองพันยี่สิบหก ยังใส่เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยมาแบบจัดเต็ม มีระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบดึงรถกลับอัตโนมัติเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้า รวมถึงกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่คมชัดมากขึ้นทำให้การขับในเมืองหรือเข้าซอยแคบๆเป็นเรื่องง่ายขึ้นกว่าที่เคย เรื่องความเงียบภายในห้องโดยสารก็ได้รับการปรับปรุงอย่างมากด้วยการเสริมวัสดุกันเสียงที่ตัวถัง ทำให้เสียงลมเสียงถนนและเสียงเครื่องยนต์ถูกลดลงจนแทบไม่รบกวนผู้โดยสาร เหมาะทั้งสำหรับการพักผ่อนการนอนหรือการนั่งทำงานในรถสำหรับคนที่ใช้งานแบบรถบ้านเคลื่อนที่ ยิ่งตอบโจทย์ได้ดีมาก ส่วนระบบช่วงล่างโตโยต้าปรับใหม่ให้แล่นนุ่มนวลบนถนนปกติ แต่ยังคงความแข็งแกร่งเมื่อออกนอกเส้นทาง รุ่นนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อที่ฉลาดขึ้นสามารถปรับโหมดการขับได้หลายรูปแบบ ทั้งโคลนหิมะทรายหรือหิน ระบบจะปรับแรงดันล้อและกำลังเครื่องยนต์ให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ ทำให้ Prado สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่พร้อมเดินทางไปทุกพื้นที่จริงๆ มาถึงความรู้สึกโดยรวม Toyota Prado สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถสำหรับครอบครัวหรือสายผจญภัย แต่เหมาะกับคนที่ต้องการพื้นที่ภายในที่พอรับใช้ได้หลายแบบ ตั้งแต่ห้องโดยสารกว้างๆห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่ห้องนอนสำหรับพักผ่อนไปจนถึงห้องน้ำฉุกเฉินที่เพิ่มความสะดวกในทุกทริป ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าสำหรับคนที่เดินทางบ่อย หรือชอบใช้ชีวิตบนรถมากกว่าปกติ การขับขี่ก็ให้ความมั่นใจช่วงล่างดีลุยได้ทุกที่ห้องโดยสารสบายเงียบและเหมาะสำหรับทุกกิจกรรมไม่ว่าจะนั่งเล่น ดูหนังทำงานหรือพักผ่อนการออกแบบภายในโดยรวมดูหรูหราและใช้งานได้จริงทุกส่วน ทำให้ Prado สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่ครบเครื่องที่สุดในปีนี้ และนี่คือรีวิว Toyota Prado สองพันยี่สิบหก แบบละเอียดทุกมุมสำหรับใครที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี ที่ทั้งลุยได้จริงอยู่สบายเหมือนบ้าน และรองรับการเดินทางแบบไกลๆ Prado สองพันยี่สิบหก น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดเลย ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า